พรีเมียมนะครับ จะพรีเมียมกว่าทุกรุ่นที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับการรีวิวหมวกกันน็อกเช่นเคยนะครับผมโอมจากร้าน TM BIKE Shop นะครับก็วันนี้นะครับจะกลับมารีวิวหมวกกันน็อกนะครับแต่จะเป็นลักษณะพิเศษนะครับวันนี้คือจะมาเปรียบเทียบหมวกกันน็อกนะครับของ INDEX นะครับในรุ่นที่เป็นหมวกกันน็อกเปิดหน้านะครับหรือ Open Face นะครับก็หลังจากที่ทาง INDEX ได้ออกหมวกตัวใหม่มานะครับก็ทางเรานะครับก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการ ประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่กำลังลังเลอยู่ว่าเอ๊ะจะดูหมวกตัวไหนดีนะครับก็เห็นว่ามีราคามันใกล้ๆกันอยู่นะครับเดี๋ยวผมวันนี้จะมารีวิวให้ดูนะครับผมก็จะไล่จากตัวที่เป็นตัวเริ่มต้นก่อนนะครับแล้วก็จะไล่ขึ้นไปนะครับตอนนี้ก็จะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ5รุ่นนะครับโดยตัวแรกนะครับก็ขออนุญาตหยิบมาก่อนเลยนี่ ชุงแมป ก็คือไททัน1นะครับไททัน1ตัวนี้ผมขออนุญาตคลิปนี้แจ้งราคาเลยแล้วกันนะครับจะเป็นราคาณ วันที่คลิปลงเท่านั้นนะครับก็คือตัวนี้นะครับจะอยู่ที่850 บาทนะครับ นี่นะครับตัวสีที่ผมหยิบมาก็จะเป็นสีดำด้านนะครับสี plain นะครับคือไม่มีลวดลายนะครับ จุดเด่นนะครับของหมวกรุ่นนี้นะครับก็คือจะเป็นหมวกขนาดเดียวนะครับหมวกไซส์ L 59-60 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับนวมนี่ จะเป็นนวมแบบถอดไม่ได้นะครับ ช่องบลูทูธไม่ได้เจาะมานะครับแล้วก็แว่นนะครับหรือชิลนะครับก็จะเป็นชิลแบบชั้นเดียวนะครับจะเป็นชิลลักษณะสีชาอ่อนนะครับเคลือบประหลอดบางๆมาให้นะครับสายรัดคางก็เป็นแบบคลิปล็อกนะครับผมส่วนฟองน้ำนะครับก็ค่อนข้างนุ่มนะครับแล้วก็ผ้าหุ้มก็จะเป็นผ้าไดเทคนะครับเนื้อผ้าก็จะเป็นผ้าเป็นแบบคล้ายๆเหมือน feel สักหลาดนิดนึงนะครับก็คือจะหยาบๆนิดนึงนะครับแต่ไม่หยาบในทางที่ดีนะครับไม่ใช่หยาบในทางที่ไม่ดีนะครับ อันนี้นะครับตัวหมวกนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ส่วนเรื่องการรีวิวรายละเอียดวัสดุหรือการสวมใส่ผมจะขออนุญาตไม่ทำในคลิปนี้นะครับเพราะว่าผมทำไปแล้วนะครับก็วันนี้ผมจะมาพูดเปรียบเทียบคร่าวๆให้ดูนะครับว่าตัวไหนดีนะครับหมวกตัวนี้นะครับก็ผมแนะนำสำหรับเพื่อนๆนะครับหาหมวกเริ่มต้นนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่เป็นไซส์ L นะครับ M ก็ใส่ได้นะครับ XL ผมก็เคยใส่มาแล้วก็ใส่ได้นะครับแต่ XL อาจจะคับนิดนึงนะครับแต่ถือว่ายังใส่ได้ใช้งานได้อยู่นะครับทรงหมวกก็จะเล็กๆนะครับไม่ได้เป็นหัวโตมากนะครับ อันนี้แล้วก็จุดเด่นอีกอันหนึ่งก็คือว่า หรือจุดที่สังเกตอีกอันหนึงก็คือตัวชิลนะครับก็จะเป็นชิลลักษณะมีฝาประกบนะครับแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนชิลได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือนะครับก็คือหาเหรียญมาจุดมาตรงนี้นะครับมา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาให้ตรงร่องตรงนี้นะครับวางให้ตรงร่องแล้วก็หมุนออกนะครับหรือว่าจะบิดก็ได้นะครับนี่ ทั้งสองด้านเหมือนกันนะครับ นี่อันนี้จะเป็นไททัน1นะครับก็เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้ ยอดนิยมนะครับขายดีนะครับ นี่โอเคแล้วก็เดี๋ยวผมไล่มาตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปโอ้ออกนอกเฟรมแล้ว นี่นะครับ ก็ไล่ขึ้นมานะครับก็จะเป็นตัวไททัน8นะครับไททัน8ตัวที่เป็นลักษณะโมเดลแรกที่เราเอามาขายนะครับตัวนี้ยังมีอยู่นะครับก็คือยังมีสีขาว แล้วก็ยังมีสีดำขาวอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับก็หมวกลักษณะจะเป็นหมวกขนาดเดียวนะครับก็คือเป็นไซส์ L นะครับแต่ที่เขียนอยู่คือเป็น L ใช่ไหมครับแต่ที่ใส่ได้จริงๆครับจะเป็น L ถึง XL นะครับประมาณถึง62ได้นะครับใส่ได้ซึ่งอันนี้ผมก็ใส่อยู่ใส่ได้นะครับ ตัวลักษณะหมวกนะครับจุดเด่นของเขาเลยก็คือว่าจะเป็นหมวกที่เป็น แว่นตาชั้นเดียว นะครับแล้วก็ตัวที่เป็นแว่นตาก็คือ สีชาอ่อนเคลือบปรอทบางๆมาให้นะครับแล้วก็จุดเด่นที่แตกต่างกับไททัน1ก็คือตัวที่เป็น ชิลนะฮะชิลมันจะมาแบบเป็นแบบเต็มนะครับแล้วก็ตัววิธีปลดล็อกนะครับก็สามารถกดมาที่คานดันมาที่คานตัว unlock ได้ทั้งสองด้านนะครับเพื่อจะ unlock นะครับนี่นะครับ แล้วก็ตัวฟองน้ำนะครับฟองน้ำ ถอดซักไม่ได้นะครับช่องบลูทูธไม่ได้เจาะมาให้นะครับแล้วก็สายรัดคางเป็นแบบ grip lock นะครับ นี่นะครับน้ำหนักเบานะครับ ทรงหมวกนะครับก็จะเป็นทรง ผมขออนุญาตก็เรียกว่าทรงค่อนข้างจะออกจากหัวโตนิดนึงนะครับจะเป็นทรงสมัยใหม่นิดนึงนะครับ นี่นะครับก็ใส่ได้ตั้งแต่ L XL สำหรับเพื่อนๆที่เป็น M อันนี้ผมอาจจะไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำเท่าไหร่อาจจะหลวมไปหน่อยแนะนำเป็นตัวไททัน1มากกว่านะครับตัวนี้นะครับราคาณวันที่ผมลงคลิปจะอยู่ที่890 บาทนะครับก็จะเพิ่มมาจากตัวไททัน1มานิดนึงนะครับนี่นะครับ ตัวผมลืมแจ้งไปตัว ผ้าหุ้มต่างๆฟองน้ำจะ firm มากนะครับตัวนี้แล้วก็ผ้าหุ้มจะเป็นเหมือนตัวไททัน1เลยนะครับก็จะผิวออกจะ ตัวสักๆหยาบๆนิดนึงแต่อย่างที่บอก <laughs> หยาบในทางที่ดีนะครับผิวสัมผัสผมบอกว่าผิวสัมผัสจะประมาณนี้นะครับนี่นะครับไททัน8นะครับ แล้วก็ถ้าขยับต่อมานะครับ เป็นไททัน8 BT นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่เพิ่งออกมาแล้วผมเพิ่งทำคลิปรีวิวไปได้ไม่นานนี้เองนะฮะ ตัวนี้นะครับสังเกตนะครับว่ารูปทรงเปลือกนอกจะเหมือนไททัน8ตัวเมื่อสักครู่เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจุดเด่นของเขานะครับ นอกจากที่เป็นชิลเหมือนกันแล้วคือเป็นชิลชั้นเดียวก็คือเป็นลักษณะสีชาอ่อนเคลือบปลอดบางๆมาให้นะครับแล้วก็ตัวล็อกทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับเป็นคานปลดล็อกโดยไม่ต้องใช้เครื่องมือนะครับ จุดเด่นที่เขาทำออกมานะครับตัวนี้นะครับคือเจาะช่องลำโพงสำหรับใส่บลูทูธมาให้แล้วนะครับแล้วก็อันดับที่2นะครับตัวนี้มีไซส์นะครับก็คือมี M มี L มี XL นะครับตัวนี้เพื่อนๆสามารถใส่ได้ตรงไซส์ได้เลยนะครับแล้วก็จุดเด่นข้อที่3ฟองน้ำนะครับถอดซักได้นะครับอันนี้ถอดซักได้นะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นสายรัดคาเป็นกิ๊บล็อกเหมือนกันนะครับแล้วก็ส่วนเนื้อนะครับเนื้อตัวที่เป็นผ้าหุ้มนะครับ ผมให้ความรู้สึกที่จะ นิ่มนวลนะครับนิ่มนวลกว่าตัวที่เป็นตัวไททัน8กับไททัน1นิดนึงนะครับนี่ทำออกมาได้ดีนะครับอันนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับ แล้วก็ตัวใหม่เปิดราคามาเท่ากันเลยก็คืออยู่ที่890 บาทนะครับย้ำเป็นราคาที่ผมลงคลิปนะครับราคาณวันที่ผมลงคลิปนะครับ นี่นะครับตัวนี้เหมาะสำหรับใครนะครับก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ หาหมวกนะครับที่เป็นบลูทูธนะครับที่รองรับบลูทูธก็คือเจาะช่องมาแล้วที่เราไม่ต้องไปเจาะเพิ่มนะครับ อันนี้โอเคมากนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นไซส์นะครับเพื่อนๆที่อยากได้แบบ หมวกตรงไซส์เลยนะครับแล้วราคาไม่แพงมากนะครับตัวนี้ตอบโจทย์นะครับแล้วก็ฟองน้ำซักได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ไททัน 8 BT นะครับนี่ แล้วก็ขยับมานะครับต่อมาก็จะเป็น Titan 8 I-Shield นะครับนี่นะครับ เป็นตัวที่ผมรีวิวไปแล้วนะครับนานแล้วนะครับตัวนี้นะครับ นี่ Titan 8 I-Shield นะครับ จุดเด่นก็คือ I-Shield แน่นอนนะครับก็คือตัวนี้จะมีแว่นตากันแดดในตัวนะครับซึ่งมีปุ่มเปิดตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลองดูโอเคได้อยู่ครับมือเดียวมันจะลำบากนิดนึงนะครับนี่ นะครับเป็นตัวกันแดดนะครับกันแดดได้ประมาณกันแสงได้ประมาณ 80% นะครับ นี่แล้วก็ตัวด้านหน้านะครับชิลด้านหน้าตัวนี้เขาให้มาลักษณะจะเป็นสีชาอ่อน นะครับแล้วก็เคลือบประหลอดบางๆมาให้นะครับ แล้วก็ตัวชิลนะครับก็คือลักษณะกลไกเหมือนกันเลยเหมือนไททัน 8นะครับก็คือเป็นลักษณะเป็นคาน ล็อกนะครับก็กดไปที่ดันล็อกแล้วก็พอเอาชิลออกมาได้นะครับตัวนี้นะครับจุดที่สังเกตก็คือว่า หมวกจะทำมาเป็นไซส์เดียวนะครับ ก็คือจะเป็น L นะครับแต่จริงๆแล้วก็คือ L ถึง XL นะครับ ประมาณถึงได้ถึง62เซนติเมตรจะเหมือนตัวใบสีขาวไททัน 8ที่ผมหยิบมานะครับสเปคความ ใหญ่ของฟองน้ำจะเป็นประมาณนั้นเลยนะครับตัวนี้ฟองน้ำถอดไม่ได้นะครับบลูทูธไม่ได้เจาะมานะครับ สายรัดคาง grip lock นะครับ นี่ครับก็ตัวนี้จะเหมาะกับใครตัวนี้ก็จะเหมาะกับเพื่อนๆที่อยากได้แว่นตากันแดดในตัวนะครับไม่อยากขี้เกียจพกแว่นกันแดดไปแล้วนะครับก็เอาตัวนี้ไปนะครับใช้งานได้ทั้งวันนะครับขี่ได้ทั้งวันนะครับตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็ เพื่อนๆที่เป็นไซส์ L ถึง XL นะครับ ส่วน M ผมอาจจะไม่แนะนำนะครับ M ผมจะแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นตัวสุดท้ายนะครับนี่อันนี้เป็น Titan 8 I-Shield นะครับ โทษทีครับราคาณวันนี้ราคาวันที่ลงคลิปนะครับอยู่ที่999 บาทนะครับก็จะเพิ่มมาจาก ตัวที่เป็น Titan 8 นะครับตั้งแต่ Titan 8 ธรรมดาแล้ว 8 BT มาอีกนิดเดียวนะครับก็จะได้ตัวที่มีแว่นตา2ชั้นนะครับส่วนลักษณะผ้าหุ้มนะครับฟองน้ำจะให้ feel เดียวกับตัว Titan 8 กับ feel เดียวกันเลยนะครับนี่ Titan 8 I-Shield นะครับ โทษทีครับ <laughs> ลืม กราฟิกนะครับนี่กราฟิก ก็จะเป็นลักษณะ2สีด้วยนะครับจุดเด่นของเขาคือจะเป็น2สี นะครับนี่โอเคแล้วก็ ตัวสุดท้ายในลายของ INDEX นะครับจะเป็นตัวเรียกว่าเป็นตัวท็อปสุดก็ได้นะครับ นี่ Astro นะครับ Astro นี่โอเค Astro นะครับก็ จุดเด่นของเขาเลยนะครับอันดับแรกก็คือแว่นนะครับแว่น I-Shield ก็คือแว่นตากันแดด2ชั้นก็จะเหมือน Titan 8 I-Shield เลยนะฮะตัวนี้ กันแสงได้ประมาณ 80% นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูมือเดียว โอเคได้ นี่นะครับค่อนข้างแข็งนิดนึงนะของใหม่นะครับ โอเค แล้วก็ตัวนี้นะครับจุดพิเศษอีกอันนึงก็คือมีไซส์นะครับก็คือมี M L แล้วก็ XL นะครับมี3ไซส์ให้เลือกเลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับตัว shield นอกนะครับจะเป็น shield ใสนะครับอันนี้จะเป็น shield ใสแต่เคลือบประหลอดบางๆมาให้นะครับ ก็กัน UV ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ เห็นตูดไหมครับตูดจะท้ายทอยนะครับจะมีตัวแถบเรืองแสงมาให้นะครับ วัสดุนะครับนวมนะครับฟองน้ำนะครับ ผมให้ข้อสังเกตที่ว่า พรีเมียมนะครับ จะพรีเมียมกว่าทุกรุ่นที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับ ก็ฟองน้ำนะครับถอดซักได้นะครับอันนี้ถอดซักได้นะครับแต่บลูทูธไม่ได้เจาะมานะครับไม่มีช่องเจาะบลูทูธมาให้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับคือเรื่องดีไซน์นะครับ ผมว่าในทั้งหมดนะครับดีไซน์ของ Astro จะในส่วนตัวนะครับ Astro จะสวยที่สุดนะครับ ทรงนะครับหัวไม่ได้โตด้วยนะครับอันนี้ทรงใส่ออกมาแล้วจะหัวจะดูไม่โตนะครับ ก็ราคานะครับ ราคาณวันที่ลงคลิปนะครับ 1,150 บาทนะครับ ก็จะแตกต่างกับเพื่อนๆอีกมาขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ซึ่งตัวนี้โดยรวมแล้วจะให้ความรู้สึกที่พรีเมียมกว่านะครับ รูปทรง ดีไซน์ที่ผมให้ความรู้สึกว่าสวยกว่านะครับ สวยกว่าก็คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปนะครับ นี่นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น ASTRO นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับของ Line INDEX นะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ รายละเอียดนะครับ detail ของหมวกแต่ละรุ่นนะครับ ผมจะลงคลิปไว้โทษทีครับ ผมจะลงรายละเอียดลิงก์นะครับ ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ทั้งหมดทุกรุ่นนะครับ แล้วก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ หรือว่าทักแชทเพจเข้ามาได้เลยตลอดเวลานะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับจะเป็นรีวิวหมวกกันน็อกรุ่นไหนนะครับ ติดตามได้นะครับในช่องของทาง TM BIKE Shop นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ